สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะนะคะ จากวันนั้นกับวันนี้นะคะ ความเหมือนที่แตกต่างเนาะ ใจ
ตัวอ่ะ
ก็ หลายๆอย่างนะของเราก็กล้าแบบที่จะแบบ ปูได้เต็มที่เนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่า จะโดนอะไรแบบเปื้อนโน่นนี่นั่นเนาะนะคะ ก็ เนี่ย ตอนนี้ก็ ทุกอย่างนะคะ บริเวณขอบฝาบ้านก็โอเคแล้วค่ะ อะไรคะ
เย็น
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะแม่ก่อน สวัสดีค่ะ คนโอ้ยดาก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  น้องตาจ้า คลิปนี้นะคะ ก็จะมาบอก FC ทุกท่านนะคะ
นม
ฝันดีนะคะ
นม
น้องก็อยู่กับน้องไงคะ วันนี้น้องมุกตานอนชิวๆเลยค่ะ ก็บ่ต้องพะวงพะวาเนาะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยไปเลยโอ้ย คดอยู่ข้างๆซะเนาะนะคะ โดยเฉพาะออยเอาขึ้นลายผู้เดียว บางทีก็ตายเลยนะคะแล้วก็ตกใจฮะ
พิมพ์การ์ด
ฮะ
พิมพ์การ์ด
เอาพี่บีม
พิมพ์การ์ด
อ๋อ ก็อยากดูอันนั้นดูอันนี้เนาะ สำหรับ ที่นอนนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ เมตตาครอบครัวเราเนาะ นะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนอนสองสั้น แล้วก็ ภาษาอีสานเอิ้นเทินภาษากลางเอิ้นอย่างนอ วางทับกันเนาะ นุ่มนะคะนุ่ม
พิมพ์การ์ดไหน
นุ่มไหมคะนุ่มไหมลูก
นุ่มมาก
นุ่มมาก วันนั้นน้องมานอนผ้าห่มผืนเดียวตีตุนอย่างนี่อะไรลูกอะไร
ไม่ใช่พิมพ์การ์ด
ไม่ใช่พิมพ์กัดวะ
พิมพ์การ์ด
ตัวเอง มาจักนะคะเดี๋ยวหาเพิ่นกันเด้อ ฟิล์มกบฟิล์มกัดอย่างเนาะ อ๋อ นี่คงจะหลับฝันดีนะคะ หลับฝันดีคู่มือเลยเนาะ เนี่ยค่ะหลังจากที่เรา ทำนะ FC ก็จะเห็นได้ว่า มันชิดนะคะ ไม่มีลงมีรูอะไรนะคะเราทำให้ขึ้นแบบ ไม่ให้มีช่องว่างเนาะ ไม่ให้มีร่องเลยนะคะ
ยังได้เลยค่ะนั่นหนึ่งจะปุ้ยแห้งแล้ว
ฮะ
แห้งแล้ว
อะไรแห้ง
ไหนมีด้วย
ไม่มีค่ะ
จริงๆน้องก็จะเย็นป้าหมดค่ะ
น้องจะนอนตอนไหนเนี่ยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ
บ้าน
หืม
ไปไหนไปเลยจัง
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนค่ะเอาคนนมขึ้นหน่อยสิ นมหก คน เว่าก็เว่ายากยาก
ในบ้านเนี่ย บ้าน สามหก
มานั่งดูเลย
บ้านนี้บ้านค่ะ ในบ้าน
มันก็จะเป็น
กลับบ้านเสร็จแล้วค่ะ
ใครล่ะคะ
กลับบ้านเสร็จแล้วค่ะ
ส่วนเตียงนะคะเราไว้ข้างนอกนะคะ FC เพราะว่าเพื่อนก็เข้ามาข้างในไม่ได้เนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
มันเต็มนะคะ
เต็มค่ะ
เข้าไม่ได้เลยค่ะมันติดขานะคะ เอ้า นี่ค่ะส่วนที่เราเทวันนี้
สามหม้อค่ะ ไม่เหมือนมันยังเป็นเหมียวมันไม่ได้ไม่นั่น
พี่ดีทำนะคะ ใส่ความพยายามสูงอยู่
เดี๋ยว วิ่ง
ไม่ต้องลงไปนะคะ ไม่ต้องลงไปเลย เดี๋ยวจะพรจะเห็นน้องจะพรจะมา โอ๊ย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 
ไป สงสัยเขาตุกเว้ย
วันนี้ฝนก็ตกลินๆนะคะสิ ห้องน้ำโอเคแล้วค่ะทุกอย่าง ปิดเรียบร้อยนะคะ เอามึงลุกนะคะ ไอ้ที่เนี่ยก็ไผ่
อะไร
ไอ้แล้ว ก็ไอ้นั่นไง นี่คือ ฝนตกลูกฝนตก ว่าจะเป็นดื้ออะไรมุกตา
อะไรอ่ะ
อ่ะ
อะไร
นี่คืออะไรคะเนี่ยเป็นอะไรคะเนี่ย เอา มาทั้งสองทั้งสามนะคะไม่ว่าจะเป็นจอนฟอนไม่ว่าจะเป็นนินนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมียวเมียวนะ
โอ้
โอ้ยแต่ละตัวเนาะ
ไอ้สัตว์ตัว
ไปนอนนะลูก
ตัวอ่ะ
ตอนนี้จอนฟอนก็มีเพื่อน
ตัว
นินนี่ โอ้ เสียงหัวแม่ เป็นไรลูก จอนฟอนทำอะไรน้อง พอแล้วพอแล้ว บอกน้องพี่พลอยไปนอนไป กับนินนี่ไปพากันไปนอนไปลูกไปพ่อหน้าบ้านเด้อ ไป ตอนนี้จอนฟอนเป็นหัวหน้าโจกนะคะ ตามมันจะล่วงมันจะล่วง
ไม่ใช่เนี่ย
อะไรลูกขี่ไม่ได้ลูกขี่ไม่ได้
ไม่ใช่ อะไร
น้องจะไปนอนแล้วน้องจะไปนอนแล้ว อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ มาจอบเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
อ่ะมาแอบดู
ตัว ตัวอะไรอ่ะ
แอบดูเหมียวเมียวนะคะ
ตัวอะไรอ่ะ
น้องนินนี่
อันนี้หนอ
นินนี่กับจอนฟอนเนี่ย
เอ๊ะแล้วตัวอ่ะ
ก็จะเฝ้ากันทั้งคืนอย่างนี้นะคะเอ้า
ตัว
จอนฟอน
อุ้ย วัน
เปิดประตูปุ๊บเจอกันปั๊บ มา
เล่นกัน
มานอนนะลูกเด้อมาตาเข้ามาพอแล้วลูก บ๊ายบาย
ไม่ บายบาย
มีจุ๊บด้วย ลูกตาไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายกันบ๊ายบาย เนี่ยทางนี้ได้ ฝันดีค่ะ จุ๊บจุ๊บอีกรอบด้วยจุ๊บ